การโรคโควิดในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเลยนะครับ สิบเก้า รายนะครับ สิบเก้า ราย ทีนี้ใน สิบเก้า รายมีอะไรบ้าง ในรอบที่หนึ่งมันผ่านไปแล้วนะครับ นานแล้วนะครับ จนเราลืมไม่ลืมไปแล้ว แล้วก็จำไม่ได้ว่ามันหยุดคนสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ รอบที่สองนะครับ มันเกิดเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เคสที่หนึ่งของรอบที่สองก็อยู่ที่อำเภอวารินชำราบของเรานะครับ เมื่อประมาณสัก ปลายเดือนธันวานะครับ พวกเราคงรับทราบจากสื่อ กันไปทั้งหมดแล้ว ตอนนี้นะครับเคสที่หนึ่งนะครับ ได้ถูกจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลวารินชำราบไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกันกับการตรวจยืนยันทั้งผู้เสี่ยงสูงและเจ้าตัวนะครับ ผู้เสี่ยงสูงคืออะไร ผู้เสี่ยงสูงก็คือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ นะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าผู้เสี่ยงสูงนะครับ จากกรณีที่ผู้ติดเชื้อนะครับ อยู่กับครอบครัวซึ่งมีภรรยาและลูกหนึ่งคน ซึ่งอยู่แบบใกล้ชิดนะครับคำว่าใกล้ชิดก็คืออยู่ด้วยกันตลอดคุกคีใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันตลอด ปรากฏว่า ตรวจยืนยันนะครับสามครั้งไม่ติดเชื้อนะครับ อันนี้ทำให้เรามั่นใจว่า โรคนี้ มันไม่ได้น่ากลัว มันไม่ได้ติดง่ายจนถึงขนาดที่เราคิดกลัวกันไปใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้ตรวจยืนยันด้วยผลแลบของ ศูนย์วิทยาศาสตร์และก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ตรวจยืนยันสามครั้งไม่มีเชื้อตอนนี้ก็ให้กลับไปพักที่บ้านที่หอพักเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในระหว่างที่ จำหน่ายออกจากโรงพยาบาลนะครับ เราก็ยังเผื่อไว้อีกว่า มันยังมีโอกาสอีกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการแพร่เชื้อได้ เราก็เลยยังต้องกักตัวเพิ่มเติมอีกในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับ ก็คือไม่ให้ออกมาสัมผัสกับพี่น้องประชาชนหรือคนอื่นๆ หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดในครอบครัวของเขาเองนะครับอ่ะรายที่หนึ่ง นะครับ รายที่สองอยู่ที่อำเภอนาตาลนะครับ ก็อยู่ไกลกับพวกเรานะครับ อยู่ไกลกับพวกเราคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง รายที่สามนะครับ รายที่สามเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้เราได้ยินข่าวกันว่ารายที่สามอยู่ที่ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์ นะครับ อยู่ตำบลแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ตำบลแห่งหนึ่ง แล้วทีนี้มันเกี่ยวข้องกับยังไงนะครับ คนนี้นะครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล สว่างวีระวงศ์เสร็จเรียบร้อยก็ ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับ แล้วก็พอมาถึงโรงพยาบาลวารินชำราบเรา ซักประวัติเสร็จเรียบร้อยว่ามีความเสี่ยงเนื่องจาก มีญาติที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงอ้าวพื้นที่เสี่ยงนะครับขออนุญาต เราได้เห็นสื่อไหมว่าพื้นที่เสี่ยงมีจังหวัดไหนบ้างครับ จังหวัดไหนบ้างครับ เอาไล่ไปเลยครับสมุทรสาครสมุทรปราการชลบุรีจันทบุรีระยองตราด ทีนี้อันนี้คือทั้งจังหวัดนะครับทั้งจังหวัดแล้วส่วนที่เป็นบางอำเภอของจังหวัดนะครับ นครปฐมนะครับบางเลนนครชัยศรีกำแพงแสนนะครับ ส่วนของ นนทบุรีก็เป็นบางบัวทองบางใหญ่นะครับแล้วจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เป็น เขตบางพลัด บางขุนเทียนนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่มี แนวชายแดนของอำเภอนั้นติดกับพื้นที่เสี่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีประกาศว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงคำว่าเสี่ยงก็คือใครที่เดินทางมาจาก แปดเก้าจังหวัดนี้จะต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงเอาย้อนกลับมา คำว่าความเสี่ยงเมื่อกี้นี่นะครับเสี่ยงสูงมันก็ยังมีเสี่ยงต่ำอีกนะครับเสี่ยงสูงก็มีเสี่ยงต่ำอีกฉะนั้น คนที่เดินทางนะครับเราก็ต้องมีการแบ่งการแยกกัน ซักประวัตินะครับเพื่อแยกแนวทางในเรื่องของการเฝ้าระวังและการปฏิบัติตัวอีกนะครับทีนี้คนกลับมาที่ผู้ป่วยของโรงพยาบาลวารินชำราบได้เดินทางมาเสร็จเรียบร้อยเราซักประวัตินะครับซักประวัติเสร็จเรียบร้อยเราแยกการให้การบริการออกนะครับ คนคนนี้ ก็แยกออกแต่พอเราดูแล้ว ซักประวัติแล้วเข้าข่ายสงสัย เราก็เลยส่งตรวจที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ออกมาก็เป็นผลบวกนะครับซึ่งก็เราได้ทราบข่าวทางสื่อต่างๆค่อนข้างเยอะมากมายนะครับสื่อก็มีทั้งข้อความที่เป็นเท็จมีการเพิ่มเติม ตีไข่ใส่สีเข้าไปนะครับดูแล้วก็น่ากลัวนะครับอ้าววันนี้มาดูใกล้เข้ามาอีกในพื้นที่ของเรานะครับ ขออนุญาตมาทำความรู้จักโรคโควิดโรคโควิดครับมีช่องทางการติดต่ออยู่สามช่องทางน้องๆจำไว้เลยนะครับว่ามี ช่องทางในการติดต่ออยู่สามช่องทางเท่านั้นนะครับ ช่องทางที่หนึ่งครับ ช่องทางปาก เราเอาอะไรเข้าปากมีไหม อาหารการกินนะครับอาหารการกินกินเข้าไปครับ ถ้าเรากินอาหารที่มันสุกสะอาดใหม่ๆ นะครับเราก็จะตัดปัญหาในเรื่องของเชื้อตัวนี้เข้าสู่ร่างกาย นะครับช่องทางที่สองก็คือช่องทางจมูก เราสูดดมนะครับเราเอาฝอยละอองจากการพูดการคุยนะครับ เข้าไปทางจมูกนะครับ ถ้าเรามีแมสแมสก็ปิดได้เลยนะครับ ช่องทางที่สามก็คือเยื่อบุช่องตาก็คือช่องทางทางตานะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเรามีช่องทางที่จะเอาเชื้อนี้เข้าสู่ร่างกายอยู่สามช่องทางเท่านั้นนะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ครับช่องทางที่หนึ่งทางปากทางจมูก ช่องทางตานะครับฉะนั้นแมสนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแมสผ้านะครับหรือแม้แต่หน้ากากอนามัยที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของทางการแพทย์อย่างที่ผมใช้นะครับมันสามารถป้องกันได้นะครับทีนี้เอาเมื่อเราทราบช่องทางในการติดต่อแล้วเราก็จะสามารถรู้ว่าเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรนะครับถ้าเราปิดโดยการสวมแมสเข้าไปนี่นะครับสวมแมสต้องให้ปิดจมูกด้วยนะครับบางคนสวมปิดแค่ปากนะครับสวมปิดแค่ปากเท่านั้นเองมันก็ไม่มันก็ปิดได้แค่ช่องทางทางปากแต่ช่องทางทางจมูกมันก็ยังสามารถเข้าไปได้นะครับฉะนั้นการสวมแมสต้องสวมให้ปิดจมูกด้วยนะครับอ้าวทีนี้บริเวณใบหน้าเราทั้งหมดคือช่องทางที่จะใช้ในการติดต่อโรคจะเข้าสู่ร่างกายฉะนั้นสิ่งที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็คือมีแมสสวมปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางตาฉะนั้นกระบวนการที่เราจะต้องรู้นะครับจะต้องเข้าใจให้เราคิดว่ามือเรานะครับตอนนี้สกปรกที่สุดนะครับสกปรกที่สุดอย่าเอามือที่ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดมาสัมผัสกับใบหน้าโดยเด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันช่องทางนี้ได้เราก็ป้องกันโรคโควิดเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับอ้าวทีนี้มาดูว่าแมสกับการสวมแมสกับการไม่สวมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสมมุตินะครับผมติดเชื้อนะครับผมติดเชื้อแล้วท่านผู้อำนวยการขออนุญาตท่านผู้อำนวยการครับแล้วท่านผู้อำนวยการนะครับก็สวมแมสด้วยกันผมเป็นผู้ติดเชื้อนะครับผมมีเชื้อในร่างกายของของผมเองผมสามารถที่จะแพร่เชื้อให้อาจารย์นะครับท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับในระหว่างสองท่านก็คือท่านผู้อำนวยการและก็ผมผมสามารถแพร่เชื้อให้กับท่านผู้อำนวยการได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นยังไงครับน้อยไหม น้อยมากเลยครับน้อยมากเลย ฉะนั้น ถ้าสมมุติเรามีมาตรการอีกหนึ่งมาตรการเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับการเว้นระยะห่าง เพราะโดยปกติเชื้อนะครับ จะแพร่กระจายออกไปยังสถานที่อื่นได้ก็คือจากฝอยละอองจากการพูดการคุยกัน นะครับฉะนั้นถ้าผมนะครับเว้นระยะห่างจากท่านผู้อำนวยการประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปเนี่ย โอกาสติดเชื้อระหว่างผมกับท่านผู้อำนวยการเนี่ย ยิ่งน้อยลงไปอีกครับยิ่งน้อยลงไปอีกฉะนั้นแมสนะครับหรือหน้ากากอนามัย จึงเป็น อุปกรณ์ในการป้องกันสิ่งที่จะเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราสำคัญมากนะครับฉะนั้นน้องๆทุกคนนะครับให้สวมแมสไว้ตลอดนะครับมาตรการสำคัญเลยสวมแมสไว้ตลอดนะครับ อ่า ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของแนวทางแล้ววันนี้ขออนุญาต แนะนำอีกนิดนึงนะครับ เรานั่งอย่างนี้ก็รู้สึกอบอุ่นกันใช่ไหมครับ รู้สึกอบอุ่น